สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาเปรียบเทียบ cushion สองตัวให้ดูกัน ก็จะมีของ Cathy Doll เอ เอ Match Powder Cushion Oil Control เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก กับ เอ่อ cushion ของ Line Collection นะคะ เป็นตัว Ducky นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ missha นั่นเอง เป็น missha M Magic Cushion Moisture นั่นเอง เบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย เราจะเริ่มจากตัวเป็ดกับกับก่อน อืม นี่นะคะ ข้างในมันก็จะแบบนี้ เอ้ย ตรงนี้ ตัวฝาตรงนี้จะไม่ค่อยแข็งแรงนะจ๊ะ จะกดให้ดูนิดนึง ไม่ค่อยชอบของ Line Collection เลย เพราะว่ามันกว่าจะกด แล้วก็เนื้อมันกว่าจะออกมาได้เนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะ นั่นมาก เดี๋ยวจะ เอาของตัว Line Collection ให้ดูกันก่อนนะคะ นี่คือเนื้อของตัว Line Collection นั่นเอง เห็นไหม Line Collection อ่ะ อยู่ข้างบน โอเค ไปเป็นของตัว นี้ ตัว เอ เอ Cathy Doll อยู่ประมาณ นี้ นี้มันจะรู้สึกว่ากดครั้งเดียวอ่ะ ครีมมันก็ออกแล้วว่าดูดิไป เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ มาสวด ความแตกต่างนะคะ
ก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง ในส่วนของ เอ เอ Cathy Doll เนี่ย เนื้อครีมมันจะสว่างกว่า ส่วน missha นี้มันจะออกคล้ายๆกับตัว Foundation ที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำนะคะ ความยากง่ายระหว่างสองตัวนี้นะคะ เอ เอ รู้สึกว่าจะใช้ง่ายกว่า เพราะว่า พับที่เขาให้มาเนี่ย คือมันสามารถที่พอกด กดตรงไปตรงเนื้อครีมปุ๊บแล้วมาแตะที่หน้าปุ๊บมันสามารถที่จะติดได้เลย แล้วก็ใช้ได้ง่ายกว่าประหยัดเวลาด้วยนะคะ ส่วนตัว missha เนี่ย missha เอ่อ ตัวนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะใช้ยาก เพราะว่าตัวฟักเขาเนี่ยจริงๆจะต้องกด เนื้อครีมออกมาได้เลย แต่ว่าพอดิฉันลองใช้เนี่ยมัน มันเนื้อครีมไม่ติดขึ้นมานะคะ ทำให้เสียเวลาค่อนข้างมากพอสมควรในการใช้เนื้อครีมตัวนี้ค่อนข้างต้องกดหลายๆครั้งกว่ามันจะออกอะไรอย่างเงี้ย พูดถึงคุณภาพของเนื้อครีมก็ดีเท่ากันทั้งสองตัวนะคะ ความสว่างความใสกระจ่างก็ เท่ากันเลย แต่ เอ เอ ค่อนข้างที่จะสว่างกว่า รู้สึกว่า เอ เอ ตัวนี้น่าจะทำมาแทน เอ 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 ตัวเก่าที่มันเป็นตัวโรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ กลิ่นมันจะคล้ายๆกันเลย เออ ใช่ กลิ่นทั้งสองตัวก็นวลพอๆกันนะคะ ไม่ฉุนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทำให้แพ้ต่อผิวหน้าด้วยนะคะ ก็สนใจก็ไปลองเอามาทดสอบกับผิวมือได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีนะคะนะคะ บายบายค่ะ อย่าลืมไลค์ให้ด้วยนะคะ